สวัสดีครับพี่ๆวันนี้จะมาเทียบเหรียญจปร หลวงพ่อแดงครับ มีสองเหรียญมีเนื้อทองแดง กระไหลเงินเงินเนื้อทองแดงธรรมดา เนื้อทองแดงธรรมดา นี่กระไหลเงิน เดี๋ยวมาลงกล้องกัน ดูหน้าหลวงพ่อก่อนเลย หน้าหลวงพ่อ แกะได้สวยมากเหมือนมีชีวิตอะ ลูกตากลมคม เส้นย่นของหน้า จีวรคมมีรอยแกะ อันนี้กล้องแหละไม่โฟกัส มีที่ระลึก มีโค้ด โค้ดตอกนะครับ เหรียญนี้ขึ้นลุงแล้ว เก็บไว้นาน ดูหูหูห่วงธรรมชาติ เดี๋ยวมาดูเนื้อกระไหลกันบ้าง เหรียญกระไหลเหรียญกระไหล มาเหมือนกัน หน้าตาหลวงพ่อ รอยแกะ ร่องรอยของใบหน้าลูกตากลมคม ยันตอก ดูตัวตัด ตัดและฉีกตัวตัดตรงปี เดี๋ยวเรามาดูตำหนิตำหนิเหรียญกัน แรกเลยดูที่โค้ดครับ โค้ด โค้ดสระแอตัวแรก ตัวแรกจะเป็นฟันฟันเลยนะ เป็นซี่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  แล้วก็ใบหูข้างซ้ายของพ่อ เห็นไหม เห็นไหม จะมีแหลมแหลมอยู่เส้นหนึ่งกลางหูของพ่อ เดี๋ยวมาดูเหรียญทองแดงว่ามีไหม ไม่มีเหมือนกัน มีเหมือนกันในหู ตรงกลาง เส้นกลมๆ อยู่สระแอ สระแอตัวแรกไมโครเป็นบักบังบังบังเฉียงเฉียง ดูในหูทีหนึ่ง วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย จุดที่สองมาดูยอหญิง จุดที่สาม จุดที่สามมาดูยอหญิงตรงหัวยอหญิงเห็นไหม มันจะมีปลายแหลมแหลม ปลายแหลมแหลม กระหยักยอหญิง ดูเหรียญนี้บ้าง แม่มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน ตัวหนังสือคมเป็นแท่ง หนังสือคมเป็นแท่ง ไม่ตามพ่อชัด เรามาดูด้านหลัง มาดูจุดแรก จุดแรก ตรงข้างๆยันนะ มันจะมีขีด ข้างซ้ายจะมีขีดขีดหนึ่ง แตกออกมา แล้วกลางยันก็จะมีจุดเล็กๆอยู่หนึ่งจุด นะกลางยันเลย มาดูเหรียญนี้ เหมือนกัน ตรงนี้แตกออกมา กลางยันมีจุดเล็ก และระหว่างยันเลขหกกับเลขสามไหม ระหว่างเลขหกเลขสาม จะมีรอยขีด ใช่ไหมครับ ขีดคมๆ เห็นไหมเหรียญนี้ก็มี ดูตัวตัด ตัดและฉีกเหมือนกัน เดี๋ยวมาเทียบสองเหรียญนี้ดู นะ ตัวตัดตัวเดียวกัน รอยขีดไหม อะไรคมคม เหมือนกันกลางเหรียญ โอ้เดี๋ยวเหรียญเหรียญทะเลาะ นะครับแล้วตัดเหมือนกันตัวเดียวกัน ตัดแล้วฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก เหรียญหลวงพ่อแกะดีมาก รูตาใบหน้าคม ตัวหนังสือเด้ง มีรอยแกะ มีรอยต่อยัน ครบ หัวหนังสือนี้กลม กลมทุกตัว มองดูไงก็รู้ว่าเป็นพระปั๊ม สิวเสี้ยนกระจายเต็มเหรียญ ดู ยังเป็นแท่งเลย นะหัวเหรียญธรรมชาติแบบนี้เนี่ยเนี่ย นะหัวเหรียญธรรมชาติเหมือนกัน ขอบคุณครับ